อ่ะครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ วันนี้เราก็จะมาป้อนกล้วยนะครับของ คุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผมอ่าท่านได้เมตตาเนาะให้กล้วยสั่งทางร้านวันชัยนะครับมาส่งให้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้เพิ่งสุกนะครับผม <laughs> เห็นกล้วยและจ้าทานเลยจ้าเร็ว เสียงดังๆอ่าให้น้องเอิร์ธป้อนนะครับผม กล้วยจากกล้วย <laughs> กินกล้วยนะครับผม ช่วงค่ำเราก็มีนะครับผมเปิดร้านนะครับผมแม่ๆท่านใดที่จะเมตตานะ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมกล้วยหวานๆผลไม้สวยๆกล้วยหวานๆให้กับศรีนวลของเราได้กินได้ทานก่อนหลับก่อนนอนนะครับ คะแนนที่ได้ที่เหลือหลังจากหักค่าใช้จ่ายเราก็ทำกันศาสตร์นะครับดูบ้านดูบ้านของเรานะครับผม มีเฉพาะอ่าเนาะ เป็นเสาสี่ต้นนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นดูนะครับช่วงบ่ายเนาะแดดนี้ทะลุเลยนะครับผมอ่า ไม่ไม่เหมือนกับเหมือนกับว่าไม่มี ไม่เหมือนกับ ไม่ได้ยืนร่มเลยนะครับผมทะลุตัวบ้านนู่นนะครับร่มไปอยู่นู่นเลยนะครับผม อยู่กลางทุ่งนานะครับ ว่าแดดช่วงค่ำเนาะช่วงบ่ายสี่ห้าโมงนะครับผม ทะลุตัวบ้านนะครับนี่ขอบพระคุณกล้วยหวานๆมากๆเลยนะครับผม ก็เป็นของคุณแม่ท่านบอกว่าไม่ประสงค์ออกนามนะครับผม อ่าไม่ว่าจะเป็นของท่านใดก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมอ่า ที่เมตตาศรีนวลนะครับผมอ่าช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้อ่าเปิดร้านหาค่าต้นสับปะรดนะครับสับปะรดของเราก็หมดแล้วนะ นี่นี่กองสับปะรดนะครับไม่มีแล้วนะครับผม เราจะป้อนไปเรื่อยๆนะครับผมก็ยังเหลืออยู่นะฮะ แต่เราก็ ป้อนแค่นี้เนาะ เดี๋ยวรอก่อนให้ให้เขากินหญ้าก่อน กินหญ้าแกมไปด้วยสลับสลับมาสลับกล้วยนะ กินเยอะนะครับผมแต่ละวันนี้กินเยอะมากๆนะครับ มีเท่าไหร่ก็ อ่ากินได้หมดนะครับเราต้องทำความสะอาดนะครับถ้าเป็นกล้วยเนาะ บางครั้งเขาบ่มแก๊สนะครับเราต้องล้างถ้าล้างปุ๊บนะเอาเลยนะครับเปลือกจะเป็นสีดำ <laughs> โอ้ <laughs> ตก
แล้ว
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมอ่าของ คุณแม่ เอฟ ซี นะครับที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ก็ขอให้คุณแม่นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปนะครับขอบคุณครับ